ฉันเห็นตาเสกลงมาตั้งนานแล้วไปไหนเนี่ย
คุณเสกรับกาแฟไปแก้วเดียวเองครับ แล้วก็ออกไปเลย เห็นบอกว่าจะรีบไปรับคุณเค้กกลับบ้านนะครับ
นิสัยพี่เสกตัวจริงเลยนะคะเนี่ย เวลาเกลียดก็เกลียดสุดๆ เวลารักขึ้นมาก็รักสุดๆเหมือนกัน
ตายแล้ว ตกลงว่าคุณเสกกับคุณเคสเนี่ย จริงจังแล้วใช่ไหมครับ ไม่ได้มาอุ้มบุญแล้วใช่ไหมครับ
พูดอะไรอย่างนั้นชาติ เคสเขาก็มารับจ้างอุ้มบุญเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันรับปากพ่อแม่เขาแล้วว่าทางเราจะไม่เอาเปรียบลูกสาวเขา บอกคนในบ้านด้วยว่าอย่าไปพูดอะไรให้เคสเขาเสียหาย
ห้ามปากผมกับห้ามปากคนในบ้านเนี่ยไม่ยากหรอกครับคุณหญิง แต่จะห้ามคุณเสกไม่ให้ไปยุ่งกับคุณเคสเนี่ย คุณหญิงจะห้ามได้เหรอครับ
จ๋าจ๋าต้องไป
คุณเสกคะ เคสเดินเองได้ค่ะ
นี่ จะไปดีๆ หรือจะไปด้วยน้ำตา นี่ แม่ยังไม่ไปทำงานเหรอครับ
รอแกนั่นแหละ แม่มีเรื่องจะคุยด้วย ทั้งสองคน แม่ให้ชาติเอาของเคสไปไว้ที่ห้องเดิมแล้วนะ แล้วเธอก็ไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทละอยู่บ้านช่วยงานบ้านตามปกติ ดูแลตัวเองให้ดีให้ร่างกายแข็งแรง พร้อมเมื่อไหร่เราจะไปปรึกษาหมอเรื่องทำกิฟต์กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแม่ คือผมงงไปหมดละ อะไรกันครับ ไปทำกิฟต์อะไรกัน คุณแม่เองก็รู้ว่าผมกับเคสเป็นอะไรกัน
แต่แม่รับปากกับพัฒพลกับคุณนันเอาไว้แล้วนะว่า เราจะไม่เอาเปรียบเคส เคสจะกลับมารับหน้าที่เป็นแม่อุ้มบุญตามเดิม
แต่คุณแม่เองก็ทราบ ว่าผมรักเคสนะครับ และตัวเคสเองเนี่ยเขาก็เป็น
เป็นอะไร
ก็เป็น เป็นภรรยา ตามพฤตินัยไงครับ
แต่ตามกฎหมายแกยังเป็นสามีของแม่อิสยาอยู่ ถ้าแกรักเคส แกต้องรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของยายเคสด้วย แม่ขอสั่งห้ามไม่ให้แกวุ่นวายกับยายเคส จนกว่าเรื่องของแกกับแม่อิดจะจบ
ขอบคุณนะคะคุณหญิง ขอบคุณที่เมตตาเคสค่ะ
รักไปโดยไม่มีเหตุผล รักเธอโดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่แค่ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเธอใจเธอไม่จริงอย่างนั้นหยุดฉันที่ได้ไหม ก่อนที่หัวใจ จะรักเธอไปกว่านี้